ก่อนที่จะไปถ่าย เอ็ม วี สมมติถ่าย เอ็ม วี วันที่สองใช่ไหม วันที่หนึ่งก็ต้องไปเวิร์กช็อปก่อน เพื่อจะไปเรียนทอผ้าก่อนนะคะ ปอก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 โอ้โห สนุกมาก แต่ก็จริงจังมากเหมือนกัน แต่ว่าคุณแม่คือขอเรียกว่าคุณแม่แล้วกัน คุณแม่เข้าใจดีมาก แบบว่าอุ๊ย รู้สึกว่าเป็นสาวเหนือมาก จังหวะนั้นคือแบบข้าเจ้าเป็นสาวมากเลย แต่เขาก็พาไปดูอ่ะเขาก็ใหญ่มาก มีนู่นมีนี่ อืม สุดยอด แล้วก็เขาก็พาไปดูหนอน ตั้งแต่แบบขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองแต่หนูอะยืนห่างมากเพราะหนูแบบ เข้าใจไหมมันหนอนอะแต่นิชาไปจับ หนอนเดียวที่หนูจะไม่กลัวคือรถด่วนนะคะ อร่อยให้หนูแบบมันเออเฮ้ยมันมันตัวอ้วมมาก มันอ้วมอู้สุดๆเลยล่ะหนอนเนี่ยโอ้แต่ว่าไปเช้ามาก เหมือนต้องไปเวิร์กช็อปก่อนที่ร้านเขาจะเปิด เพื่อที่จะแบบไม่ได้ไปรบกวนลูกค้าเขาอะไรอย่างงี้ค่ะ ตื่นมาแต่งหน้าแต่ตีห้าทุกคนก็ไปประมาณหกโมงก็เสร็จประมาณแบบสิบโมงเก้าโมงอะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบอุ๊ยสนุกมาก